สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Isuzu สาขาบางละมุงนะครับผมศูนย์ขายและบริการพร้อมกับศูนย์ซ่อมสีนะครับผมที่ครบวงจรที่สุดในภาคตะวันออกนะครับผมวันนี้ผมอยู่กับ Isuzu All New Mu X ครับผมและลูกค้าที่สนใจทดลองขับ Isuzu Mu X นะครับผมทางศูนย์บริการของเรานะครับผมมีบริการพ่นฆ่าเชื้อโควิดก่อนลูกค้าทดลองขับด้วยอันนี้ลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ศูนย์บริการเรียบร้อยนะครับอยู่กับเจ้าหน้าที่นะครับผมเพื่อเอารถมาเตรียมพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับผมไปไปดูกันเลย สำหรับลูกค้าที่สนใจทดลองขับนะครับตอนนี้สามารถมั่นใจได้แล้วนะครับผมว่ารถของเราปลอดภัยจากเชื้อโควิด สิบเก้า แน่นอนนะครับผมเพราะว่าได้ทำการพ่นฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับลูกค้าที่จะเข้ามาใช้บริการในศูนย์บริการของเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นแผนกฝ่ายขายหรือว่าศูนย์บริการนะครับพนักงานของเราตอนนี้ได้รับวัคซีนครบหมดแล้วทุกท่านนะครับผมและก็มีการใส่แมสนะครับผมใส่ถุงมือยางนะครับผมเพื่อความปลอดภัยของลูกค้าเองด้วยนะครับผมสำหรับลูกค้าที่ใจมาใช้บริการทดลองขับ Isuzu All New Mu X นะครับผมเรามีบริการให้ทดลองขับถึงที่บ้านและก็ที่โชว์รูมนะครับผมสามารถกดที่ลิงก์ไลน์ข้างด้านบนเพื่อลงทะเบียนทดลองขับได้เลยนะครับอย่าลืมมาใช้บริการทดลองขับที่ ISUZU BANGLAMUNG กันนะครับ